สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ มาบ้านนอกนะครับ คุณผู้ชมครับมา ที่บ้านนะครับ ซึ่งนี่ครับ ที่บ้านก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมไว้แล้วก็เอามาห้อยไว้แบบนี้ครับ นี่เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับที่ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับเพิ่นปลูก กระเทียมนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ปลูกหอมแดง แล้วเพิ่นก็สิเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ พี่น้องครับห้อยไว้แบบนี้แหละครับ เป็นวิถี ของชาวบ้านนะครับ ทั้ง ศรีสะเกษทั้งยโสธรนะครับอยู่ติดกันนะครับ พี่น้องครับ เป็น วิถีแบบบ้านๆนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ่งในส่วนอื่น ๆนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ นอกจากที่จะปลูกหอมแดงปลูกกระเทียมแล้วนะครับ นี่พืชผักสวนครัวบริเวณบ้านโอ้ทั้งกะหล่ำหอนะครับ หลายเพิ่นปลูกไว้นะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งครับสวนแบบบ้านๆครับ นี่เพิ่นปลูกไว้ผักกันจองก็มี บักเขือ โอ้ยมีของกินแบบบ้านๆนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดเลยนี่ครับ ต้นกระเพราต้นนี่ยังล่ะพี่น้องกระเพรา นี่ครับสะระแหน่ก็มีนะครับ มีทุกอย่างที่กินได้นะครับ เป็นกะเพราเป็นโหระพานะครับ พี่น้องครับโอ้ นี่แหละครับเป็นวิถีแบบบ้านๆนะครับ อยู่แล้วก็ มีความสุขนะครับ คุณผู้ชมครับ